คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณถูกไล่ออกจากบริษัทที่คุณก่อตั้งกับมือ ในปี 1985 สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจาก Apple บริษัทที่เขาเริ่มจากโรงรถเล็กๆ กลับบอกว่าคุณไม่จำเป็นอีกต่อไป ย้อนกลับไปจ็อบเริ่ม Apple กับเพื่อนรัก สตีฟ วอซเนียก จากการสร้างคอมพิวเตอร์ในโรงรถ Apple กลายเป็นบริษัทพันล้าน แต่ความคิดสร้างสรรค์ที่สุดขั้วของเขา ก็ทำให้เขาปะทะกับบอร์ดบริหารวันหนึ่ง เขาไม่มีอำนาจ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีบริษัทของตัวเอง เขาเคยบอกว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับผม เพราะเมื่อคุณสูญเสียทุกอย่าง คุณจะได้กลับไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยจิตใจของผู้เริ่มต้น อีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก่อตั้ง Next Computer สำหรับโลกแห่งอนาคต พร้อมกับซื้อสตูดิโอเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจชื่อว่า Pixar ที่นั่น เขาได้สร้าง Toy Story Animation 3 มิติเรื่องแรกของโลก Apple ประสบปัญหาอย่างหนัก และในปี 1997 บริษัทเชิญจ็อบส์กลับมา เขากลับมาพร้อมไอเดียใหม่ๆ ที่เปลี่ยนโลก iPod iMac และสุดท้าย iPhone ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั้งโลก เขาเคยพูดไว้ที่สแตนฟอร์ดว่าคุณไม่สามารถมองเห็นเส้นทางชีวิตโดยการมอง